สวัสดีครับ ผมอู่โชคศิริวัฒน์วันนี้พามาชมฮีโน่344 เบรกแห้งนะครับ คันนี้มีระบบลากพ่วงด้วย ดาวน์แค่100,000 บาท ไปดูว่าจะสวยแค่ไหน มาดูกันเลย นี่นะครับ เรามาดูภายในนะครับ มาดูว่าภายในจะสวยแค่ไหน ไปดู ภายในจัดให้เต็มระบบสวยๆเลยครับ แบบนี้นะครับ ไม่แพ้ภายนอกเหมือนกันครับ ภายนอกก็ไม่แพ้ภายในนะครับ ภายในเท่ๆเลยครับ นี่ครับ ดูครับสวยๆเลยครับ นี่ มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังแต่งให้สวยๆเลยครับ มีระบบลากพ่วงด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 ครับ เข้ามาชมรถได้ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ มาที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสองได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ช่วยทุกคันนะทุกเคสนะครับผมนะครับ มีรถให้ดูหลากหลายนะครับกำเงินมาแค่100,000 บาทได้รถสวยๆแบบนี้เลยครับ บริการเช็ครถนะครับ เช็คระบบเบรกระบบไฟ เช็คจุดรั่วซึมนะครับ เช็คระบบน้ำนะครับ เช็คให้ฟรีนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วย แล้วก็แถมแบตเตอรี่ 2 ลูก เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ฟรีนะครับ